มดลูกหย่อน อาการมันเป็นยังไงครับ
มันไหล จุดแล้วก็ไปตรวจมาแล้ว
อืมไปตรวจมาแล้วหมอเขาบอกว่ามันหย่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้อาการที่แสดงที่ตัวคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงกั้นฉี่ไม่ได้หรือยังไงอะไรยังไง
มันมันไหลมาค่ะเวลา เอ่อ เบ่งอะไรเนี่ย ก็ไหลมาเป็นช่องคลอดอะ
อ๋อมันจะลงทั้งช่องคลอดเลยใช่ไหมผลแลบเนาะ
สัมผัสได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหมอดูให้เนาะเป็นมานานหรือยังแม่แม่ขยับได้ได้ได้ขออนุญาตนะแม่เนาะ
ค่ะ
อืม เนาะ
เป็นคนท้องผูกอะค่ะไม่ค่อยถ่าย
อืม
ปัญหาคือท้องผูก
ชอบเบ่งเยอะ
ท้องผูกด้วยใช่นะครับ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องช่องท้องช่องอะไรมาก่อนเนาะผ่าตรงผ่าตัดอะไรไม่มีนะแม่นะ
ไม่ค่ะไม่
มันหย่อนรู้สึกได้ชัดๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืมเดี๋ยวผมดึงขึ้น
หมอเขาแนะนำให้ ใส่ห่วง
อืม
ใส่ห่วงพยุงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณแม่ไปทำมาหรือยัง
ก็ไปที่โรงพยาบาลพุทธ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำ
เดี๋ยวเวลาผมทำไปแล้วนะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่สังเกตตัวเองดูนะว่ามันจะเบาขึ้นไหมเนาะ
ค่ะ
สังเกตได้ยังไงสังเกตจากสิ่งที่แม่เป็นอยู่เนาะ ว่ามันไหลลงไปมันเวลาเราเบ่งนู่นนี่นั่นแล้วเวลาผม ผมปรับไปแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนาะ ถ้าดีขึ้นเนี่ยมาแอดมิททุกครั้งผมจะดูให้ทุกครั้งเลย
ถ้าอยากพบหมอค่ะ
ครับ
ก็ได้อยู่
ยังได้อยู่เนาะปวดฉี่บ่อยไหม
ฉี่ก็ก็บ่อย
เออ เพราะว่าถ้าถ้าอาการถ้าอาการมดลูกหย่อน บางครั้งอาจจะมีผลทำให้ปัสสาวะบ่อยปวดบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงหลังเนี่ย แบบไปกั้นแบบทางเดินปัสสาวะเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อมันเลยจุดนั้นมาแล้วมันเลยกระเพาะปัสสาวะมาแล้วมันลงมาตรงไอ้คอคอดนี่แหละ
ตอนเนี้ยของคุณแม่เขาเนี่ยลักษณะไม่ใช่มันคว่ำหน้า ลักษณะมันไหลไหลลงเลย คนละกรณีกับที่เรา อ่าเคยเจอที่ที่ว่ากั้นฉี่ไม่ได้เหมือนน้องที่มาดูดูที่เราอะ ของคุณแม่นี่เขาไหลถอดลงไปเลยไหลถอด
อ๋อกล้ามเนื้อหย่อน
กล้ามเนื้อหย่อนแต่ตัวนั้นนะเขาเขาเกิดอาการเกร็งจากการ ทำงาน คว่ำหน้ากับไหลไปเนี่ยคนละเรื่องกัน
ซ้อมลีลาศ
ซ้อมหนักด้วยช่วงนี้เนาะ
ตอนหลังเลยต้อง ไม่ไม่ค่อยซ้อมแล้วก็เอาจังหวะเบาๆ
เออ
คุณแม่ต้องยืน
เพราะมัน ต้องเหวี่ยงต้องยืนต้องบิดต้องสารพัดเลย
เมื่อก่อนแฟนเขาประกวดร้องเพลง ก็ถึงชวนผอวันเนี่ยเกษียณแล้วไปร้องเพลงไหม ผู้สูงอายุ ที่พิโลก ปีนึงก็จะมีครั้งหนึ่ง
เขาชอบร้องเพลงค่ะ
ก็เห็นหมอ <laughs> ชอบร้องเพลงก็ได้ข่าวว่า
ชอบร้องเพลงนะเป็นนักดนตรีเก่าอะค่ะ แต่ตอนนี้มีงานสอน
ดีค่ะ
มีงานสอนเยอะอยู่
นี่พอเกษียณแล้วก็ยังต้องมาทำงานอีก
ค่ะ
โอ้ยยิ่งเกษียณนะ ยิ่งงานหนักกว่าเก่า
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าส่วนมากหมอก็ต้องเอาประสบการณ์ ถ้าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังยังใช้ วิชาชีพได้ โดยเฉพาะคนที่ เขามีประสบการณ์สูงๆก็น่าเสียดาย ถ้าถ้าอยู่ไปเฉยๆไม่ได้ใช้วิชาชีพ
แม่ตั้งขาไว้อย่างนี้นะ ผมดึงนี่เจ็บไหมแม่
ค่ะ
เจ็บนิดๆ
ตอนนี้ อันนี้เรียกว่ามันไหลอะค่ะ
มันไหลลงมันมันมัน พวกนี้จะออกทางช่องคลอดเลย ไม่เหมือนกับที่มดลูกคว่ำ มดลูกคว่ำเนี่ยปากมดลูกก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าตัวตัวก้นมดลูกแบบกดลง แต่ของแม่เนี่ยมันไหลอย่างเงี้ยมันไหลลงมาเลย
ว่าน่าจะเป็นระดับสี่แล้วล่ะเพราะว่าสัมผัสได้จากภายนอก
ครับ
อันนี้ก็จะเพิ่มภาวะเสี่ยงเรื่องการโอกาสการติดเชื้อเพิ่มขึ้นไปด้วย เน้นการรักษาความสะอาด แต่ถ้าเป็นหมอแผนปัจจุบันอย่างแรกก็คือใส่หมวกพยุงอย่างที่สองก็ผ่าตัดถ้าเกิดเกิดการระคาย
แม่ลองเหยียดขาลงไปที่อ่าแล้วแม่ลองบิดสะโพกดูเองดูที่มันโล่งมันโป่งขึ้นไหม อืมลองสังเกตดูว่าที่มันไหลๆอ่ะมันจะ มันอาจจะมีไหลอยู่บ้างแต่อาจจะน้อยกว่าเดิมอ่าแต่ถ้านวดกับดึงกันบ่อยๆเงี้ยมันก็จะกระชับขึ้นมาได้แม่ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับครับ อ่าประกอบแพทย์แผนไทยมาตามไปดูเคสหนึ่งที่ในห้องนวดอะเนาะ พอดีน้องเขานวดคลายกล้ามเนื้อเสร็จละนะครับ ผมก็เข้าไปดูไปซักถามประวัติโรคถามอาการดูนะครับ ปรากฏว่าเป็นคนไข้เพศหญิงอายุประมาณ หกสิบ กว่าๆนะหกสิบกลางๆนะครับเป็นผู้หญิงนะฮะ อ่ามีอาการคนไข้แจ้งบอกว่าไปตรวจแล้วบอกว่าเป็นมดลูก มดลูกหย่อนอ่ามดลูกหย่อนนะฮะ ซึ่งมันสามารถอ่าเวลาเขาใช้ออกแรงเบ่งเนี่ยครับ มันสามารถลงไปที่ช่องคลอดได้เลยปากมดลูกอ่ะ นะครับ ก็เลยอืมมันก็จากที่อาชีพของแม่เขาเนี่ย แม่เขาเป็นแชมป์ลีลาศต้องซ้อมลีลาศอยู่บ่อยๆพวกเราก็นึกถึงบริบทของคนที่ อ่าไปเต้นประกอบจังหวะลีลาศด้วยเนาะว่ามันต้องใช้การบิดตัวการเกร็งตัวการเดินการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คืออายุมากแล้วแหละกล้ามเนื้อมันหย่อนเนาะทีเนี้ย อ่ามีอาการท้องผูกมีอะไรร่วมด้วยนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่ากรณีอย่างเงี้ยมันมีสองกรณีด้วยกันเรื่องของมดลูกกันนะ แต่ถ้าเป็นหนุ่มสาวหน่อยอายุอ่าน้อยๆหน่อยประมาณสี่สิบกลางๆถึงสี่สิบปลายๆขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นมดลูกต่ำตามศาสตร์แพทย์แผนไทยเราเนาะก็คือ มดลูกมันอาจตัวก้นมดลูกมันกดลงกดต่ำลง ไปกดทับกระเพาะปัสสาวะอีกทีหนึ่งทำให้ปัสสาวะบ่อย กั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยครับ แต่ของกรณีของคุณแม่เขาเนี่ยผมดูแล้วไม่ได้เป็นกรณีที่มดลูกมันต่ำตาม ตามศาสตร์ของแพทย์แผนไทยนะครับแต่ว่ามันเกิดจาก การการกล้ามเนื้อปีกมดลูกอ่ะกล้ามเนื้อที่เกี่ยวพันอยู่อ่ะมันมัน มันคลายตัวครับคลายตัวมันอ่อนอ่อนตัวลงคลายตัวลงทำให้ตัวมดลูกมันไหลลงไปเลยครับไหลย้อนกลับลงไปเลยกลับไปที่ช่องคลอดนะครับ อ่าเกิดภาวะนี้เพราะว่าคุณแม่เขายังกั้นปัสสาวะได้ปกติอะไรได้ปกตินะครับเพียงแต่ว่าเวลาเขาออกแรงเบ่งแล้วมันรู้สึกว่ามันจุกลงไปที่ปากช่องคลอด กรณีก็เลย ใช้หลักการดึงมดลูกให้เขาดึงปีกมดลูกนะกล้ามเนื้อเกี่ยวพันหน้าท้องด้วยเข้าสัญญาณหน้าท้อง แล้วก็ดึงพยายามดึงฝืนปีกมดลูกเข้าหาสะดือฝืนจากล่างขึ้นบนนะครับ ใช้เวลากดอยู่ประมาณสัก สิบกว่านาทีได้ครับนะฝืนมดลูกตัวนี้นะฮะก็อาจจะช่วยเขาได้บ้างนะครับ แต่ว่าด้วยความที่อายุมากเนาะคนไข้มีอายุพอสมควรแล้วแหละ แล้วก็เขาต้องไปใช้อิริยาบถเดิมๆคือต้องไปซ้อมลีลาศนะครับ ก็เลยได้แนะนำให้เขาแบบใช้จังหวะที่เบาๆนะครับไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เจอนะครับอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆน้องๆหมอแพทย์แผนไทยเราได้ได้รับรู้กันว่ากรณีมดลูกหย่อนนะครับบางทีเราไปยึดตามทฤษฎีของแพทย์แผนไทยเป๊ะๆเลยมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแล้วแต่กรณีที่เกิดขึ้นไงครับ อย่างของคุณแม่กับของเคสที่มันผ่านมาก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงที่ผมเจอมานะครับ อ่ะก็ลองดูนะผมก็ อ่าลองดูว่าอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขากลับมาเนี่ยจะได้มาสอบถามอาการดูว่าดีขึ้นบ้างไหมเนี่ยเพิ่งทำไปครั้งเดียวเลยนะครับทำครั้งแรก เมื่อกี้หลังทำผมก็ประเมินดูละ ก็ปรากฏว่าคุณแม่บอกว่าเอ้ยมันโล่งเลยนะมันโล่งเลยหน้าท้องหน้าท้องมันเบาเลยนอนบิดเอวซ้ายขวานอนพลิกตัวดูเนี่ยมันสบายขึ้น เราก็หวังว่าอาการแม่เขาน่าจะดีขึ้นนะครับอันนี้ภาวะของมดลูกหย่อนนะครับ